ไม่ว่าในช่วงเวลาใดพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนระวี การอธิษฐานหรือแม้แต่การนำนมัสการหรือแม้แต่ การฟังเทศน์พระองค์เจ้าค่ะเราต้องการพระองค์ เช้าวันนี้ลูกอธิษฐานแบบนี้ว่าขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ เยี่ยมเยียนเราในเช้าวันนี้ พระองค์เจ้าค่ะขอให้ ทุกพื้นที่ในคริสตจักรของเราถูกปกคลุมด้วยพระวิญญาณของพระองค์ พระเจ้าให้เราสัมผัสพระองค์ได้ง่ายๆ พระเจ้าเพราะว่าข้าพระองค์รู้อย่างหนึ่งว่าพระเจ้าที่ข้าพระองค์เชื่อ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ซับซ้อน แต่พระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าที่รู้จักเรา เช้านี้พระองค์เจ้าค่ะ เราขอสรรเสริญพระองค์ ให้ชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะ เป็นชีวิตที่สรรเสริญพระองค์ทุกวันทุกเวลา
ทุกวันเวลา ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลา ข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลา ข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ
ทุกวันเวลาด้วยกัน
ทุกวันเวลา
ฮาลาบชิกุริยาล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 า
ใกล้ชิดพระองค์
พระองค์จะให้เราได้ใกล้ชิดพระองค์
ทุกวันเวลา
ให้ทุกวันเวลาของเรา อยู่ในความรักของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอให้ความรักของพระองค์ปกคลุมเราในเช้าวันนี้
ทุกวันเวลาลูกอยากสรรเสริญ ทุ วันเวลาลูกขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงส่ง ผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหว ในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ
พระเจ้าข้าพระวิญญาณของพระองค์ เคลื่อนไหวในเรา
เติมชัยชนะ ให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเป็นล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ แด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหว ในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะ ให้เต็มหัว
พระองค์เจ้าข้าเช้าวันนี้เป็นเช้าแห่งชัยชนะของเรา
ให้ความยินดี
ให้ความยินดีของพระองค์เปี่ยมล้นในเราพระองค์เจ้าข้า
ถวายคำสรรเสริญ แด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
เติมชัยชนะด้วยกัน ขอพระองค์เติมชัยชนะในเรา
เติมชัยชนะ ให้เต็มหัวใจ เต็มหัวใจความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ แด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญ แด่พระเจ้าด้วยชีวิตฉัน
ข้าแต่พระเจ้าเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์เติมชัยชนะให้กับทุกทุกหัวใจ พระเจ้าให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ได้รับการเติมเต็มจากพระองค์ พระเจ้าและเช้าวันนี้ ลูกอธิษฐานแบบนี้ว่าให้พระองค์ทำอะไรก็ได้ผ่านปากของลูกในสิ่งที่พระองค์อยากจะทำกับพี่น้องของพระองค์ พระเจ้าขอปกป้องข้าพระองค์ไว้อย่าให้ข้าพระองค์พูดมากเกินกว่าที่พระเจ้าอยากจะพูดแต่ให้ข้าพระองค์พูดในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์เท่านั้น พระเจ้าลูกอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะเราทบทวนอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมที่น้องแก้วสอน น้องแก้วสอนเรื่องอะไรคะ คาอินกับอาเบล ใครเป็นคนตายใครเป็นคนที่มีชีวิตอยู่คะ น้องแก้ว <laughs> ผู้สอนเอง ใครตายนะคะ อาเบลตาย คาอินยังอยู่ ยังอยู่ไหมตอนนี้ ไม่อยู่แล้ว ค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะต่อจากนั้นคือ เรื่องของเอโนก พี่น้องใครรู้จักเอโนกบ้าง เอโนกคือใคร ในพระคัมภีร์มีเอโนกเยอะมากเลย แม้แต่ลูกของ คาอินใช่ไหม คาอินมีลูกคนแรกก็ชื่อเอโนก แต่เดี๋ยว ไม่ใช่เอโนกที่ข้าพเจ้ากำลังพูดถึง เอโนกคนนี้เป็นใคร ถ้าบอกว่าไม่ใช่ลูกของคาอินในเมื่ออาดัมมีลูกแค่สองคนตอนแรกคือคาอินกับอาเบลอาเบลโดนฆ่าตายแล้ว ก็เหลือคาอิน แล้วเอโนกที่ข้าพเจ้าพูดถึงมัน มายังไง เรากลับมาที่พระคัมภีร์ ในปฐมกาลบทที่สี่ ข้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบอกว่าอาดัม กับเอวาใช่ไหมมีบุตรอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าเศษ เขาบอกว่าเพราะพระเจ้าประทานเชื้อสายให้ฉันอีกคนหนึ่ง แทนอาเบล เพราะว่าคาอินฆ่าอาเบลเสีย เศษเป็นลูกของใครนะคะ อาดัม พระคัมภีร์บอกว่าเศษมีลูกชื่อเอโนด เอโนดชอช้างนะคะไม่ใช่เอโนดคอควาย อ้าว คาอินก็มีลูกชื่อเอโนก เศษก็มีลูกชื่อเอโนดพี่น้องอย่าเพิ่งสับสน แต่ไม่ใช่เอโนดนี้ ในในสมัยของเศษและเอโนดนี้นะคะ พระคัมภีร์บอกว่าเขาเริ่มต้น นมัสการพระเจ้าออกพระนามพระเจ้าตั้งแต่รุ่นของ ของเศษของเอโนด พี่น้อง เอโนกที่ข้าพเจ้าพูดถึงคือลูกของยาเลส ยาเลสมายังไง ยาเลสมายังไงอีกเมื่อกี้เจอเอโนกเอโนกกับเอโนดแล้วอันนี้เป็นลูกของยาเลส ยาเลสเป็นเราถอยหลังกลับมา เอโนกเป็นลูกของยาเลส นะคะพี่น้องกลับมาอีก ยาเลสเป็นลูกของมหาลาเลส อย่าเพิ่งงงนะคะพี่น้องมหาลาเลสเป็นลูกของใคร มหาลาเลสเป็นลูกของเคนัส เคนันเป็นลูกของเอโนด เอโนดมาอีกแล้วพี่น้อง เอโนดเป็นลูกของเศษ เศษเป็นลูกของอาดัมนับง่ายๆนะคะ พระเจ้าสร้างอาดัม อาดัมมีลูกชื่อเศษ เศษ มีลูกชื่อ เคนัส นะคะ เคนัสมีลูกชื่อมหาลาเลส อ๋อ ขอโทษค่ะ เศษ เอาใหม่เอาใหม่นะคะ อาดัม อาดัมนะคะมีลูกชื่อเศษเศษมีลูกชื่อเอโนด เอโนดมีลูกชื่อเคนัสนะคะ เคนัสมีลูกชื่อ มหาลาเลสมหาลาเลสมีลูกชื่อยาเลสยาเลสมีลูกชื่อเอโนก สรุปเอโนกที่ข้าพเจ้าพูดถึงคือเมื่อนับจากอาดัม เขาเป็นรุ่นที่เจ็ด เขาเป็นรุ่นที่เจ็ดที่มีที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา เลขเจ็ดมีความหมายไหมคะ เลขเจ็ดแปลว่าอะไรคะความสมบูรณ์ เป็นเลขของพระเจ้า ข้าพเจ้าไปค้นไปค้นดูว่า ชื่อ ชื่อของเอโนกแปลว่าอะไร มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าเอโนกแปลว่าการเริ่มต้น หรือการสอน พี่น้องคะ ข้าพเจ้าจะ กลับมาที่เอโนคนะคะ เอโนค คนนี้ดังมากๆเลยนะ เขาเป็นพ่อของ เมทูเซลา เมทูเซลาเป็นใคร เป็นคนที่มีอายุยืนที่สุดในโลก เขามีอายุถึง เก้าร้อยหกสิบเก้าปี เมทูเซลาเป็นปู่ของโนอาห์ รู้จักโนอาห์ไหมคะ เราเริ่มคุ้นๆแล้ว พ่อของเมทูเซลาคือเอโนคที่ข้าพเจ้ากำลังพูดถึง ในพระคัมภีร์บอกว่าเอโนค อยู่มาได้หกสิบห้าปีจึงมีบุตรชื่อเมทูเซลา หลังจากเอโนคมีบุตรชื่อเมทูเซลาแล้วเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าสามร้อยปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเอโนคได้สามร้อยหกสิบห้าปี เลขคุ้นๆไหมพี่น้อง สามร้อยหกสิบห้าปี มันเป็นเลขเดียวกันกับ สามร้อยหกสิบห้าวัน ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าตั้งใจ ไม่มีอะไรบังเอิญ ในพระคัมภีร์ยังระบุอีกว่าเอโนคเมื่ออายุมีอายุได้สามร้อยหกสิบห้าปีใช่ไหมคะเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วหายไป ไม่ใช่ใครอุ้มเขาไปนะ พระเจ้าเป็นคนมารับเขาไป พี่น้องคะ พระคัมภีร์ไม่ได้ระบุ อะไรมากมายเกี่ยวกับชีวิตของท่าน ไม่ได้ลงลึกมาก แต่ว่าเอโนคเป็นบุคคลที่ เราหลายๆคนอยากเป็น ทำไมเราหลายๆคนอยากเป็นแบบเอโนค ความพิเศษของเอโนคก็คือเขาไม่ได้พบกับความตาย พระคัมภีร์บอกว่าเขาดำเนินชีวิตไป แล้วก็หายไปเลย เพราะพระเจ้ามารับเขาไปอยู่ด้วย ตอนนี้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองก็เป็นคนหนึ่งที่ อยากมีความสัมพันธ์แบบนี้ กับพระเจ้า แบบเอโนค สิ่งที่ข้าพเจ้าประทับใจใน ในชีวิตของเขาก็คือ พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าเขาเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้บันทึกว่าเขาเป็นกษัตริย์ ไม่ได้บันทึกว่าเขาทำการอัศจรรย์ เงาของเขาพาดผ่านใครแล้วก็หายโรคพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกแบบนั้น ดูเหมือนว่าชีวิตของเขาไม่ได้มีอะไรหรูหรา ไม่ได้มีอะไรที่เราจะน่าติดตาม แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าประทับใจ พระคัมภีร์บันทึกว่าเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าสามร้อยปี แล้วพระเจ้าก็มารับเขาไป พี่น้อง แค่สามสิบวันดำเนินกับพระเจ้าแบบ สำหรับมนุษย์คนหนึ่งก็ยาก แต่เอโนคเป็นต้นแบบให้เราเห็นว่ามนุษย์ทำได้ ถ้าเขาถ้าพระเจ้าช่วยเขาแล้วเขามีความตั้งใจเขาทำได้ทั้งสามร้อยปีนะ เขาไม่ได้ถูกบันทึกว่าเป็นอะไร ที่เรา อย่างหลายๆคนแต่ว่าสิ่งที่เอโนคเป็นคือ เขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าให้เราใช้ชีวิต มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแบบว่าพระองค์ทนอยู่ห่างจากเราไม่ได้ จนต้องมารับเราไปอยู่ด้วย เหมือนเอโนค พี่น้องคะอันนี้แหละ ที่เป็นความปรารถนา ของหลายๆคนรวมถึงข้าพเจ้าด้วย พี่น้องบางทีเรา มนุษย์ในโลกนี้ แสวงหาความสำเร็จ และการยอมรับ และตำแหน่งหน้าที่การงานมากเกินไปจน จนลืมไปว่าสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้เอาอะไรมาในโลกฉันใดเราก็ไม่เอาอะไรออกไป จากโลกฉันนั้น สุดท้ายแล้วเราก็จะเหลือแค่พระเจ้า ความปรารถนาหนึ่งที่ข้าพเจ้าอยากเป็น ก็คือใช้ชีวิตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าจนพระองค์ทนไม่ได้ที่จะอยู่ห่างจากเรา ข้าพเจ้าชอบสิ่งที่อาจารย์ท่านนั้นพูดว่าให้เราใช้ชีวิต จนพระเจ้าขาดเราไม่ได้ ไม่ใช่แค่เราขาดพระเจ้าไม่ได้จนพระเจ้าขาดเราไม่ได้ เช้าวันนี้เนื้อหาไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันลึกซึ้งสำหรับข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็อยากเป็น เหมือนเอโนค สามร้อยหกสิบห้าปีที่เขาดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้พี่น้องเหมือนกับว่าสามร้อยหกสิบห้าวันคือทุกวัน เขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้า อย่าให้เราใช้เวลานี้พี่น้อง เอโนคไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้โดดเด่นแบบว่าเขาเป็นกษัตริย์หรือว่า เป็นผู้เผยพระวจนะหรือว่า ทำการอัศจรรย์ ใดๆแต่ว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เขามีกับพระเจ้านั้น ช่างน่าดำเนินตาม พี่น้องคะเราใช้เวลานี้บอกพระเจ้าด้วยกันดีไหม ถ้านั่นคือความปรารถนาหนึ่งของเราเหมือนกัน ข้าพเจ้ารู้ว่าเราทุกคนที่นี่มีการทรงเรียกที่ไม่เหมือนกัน ใครบางคนที่นี่อาจจะถูกเรียกให้เป็น ผู้รับใช้ ในแบบ รักษาโรค หรือทำการอัศจรรย์มากมาย แต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ ดูเหมือนว่าการทรงเรียกของเราไม่ได้โดดเด่นอะไร ดูเหมือนไม่เป็นชิ้นเป็นอันพี่น้องอย่าน้อยใจไป ความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับเราไม่มีใครขโมยไปจากเราได้ เราทุกคนสามารถมีความสัมพันธ์แบบนี้กับพระเจ้าได้ไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตาม แม้เราจะเป็นคนเล็กน้อยที่สุดในโบสถ์ แต่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแบบนี้ได้ พระเจ้าเช้าวันนี้เราขอแบบนี้ว่า ขอพระองค์ประทานความสัมพันธ์พิเศษ แบบที่พระองค์ประทานให้เอโนค เกิดขึ้นกับเรา พระเจ้ามันไม่ได้สำคัญว่าเราทำอยู่ในหน้าที่อะไร เราเป็นใครเรานามสกุลอะไร แต่มันสำคัญตรงที่ว่าพระเจ้าที่เราเชื่อคือองค์เดียวกันกับที่เอโนครู้จัก พระเจ้าเช้าวันนี้เราต้องการแบบนั้นนะคะ ให้ลูกมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ชนิดที่ว่าพระองค์ขาดลูกไม่ได้พระองค์เจ้าค่ะ และให้ เป็นความสัมพันธ์ที่ลูกก็ขาดพระองค์ไม่ได้เหมือนกัน เช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์รื้อฟื้นความสัมพันธ์ ของเรากับพระองค์ใหม่ ขอพระองค์ช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะ ช่วยเราที่จะดำเนินทุกทุกวันเหมือนที่พระองค์ทรงช่วยเอโนค ฮาลาบะคริยาราชิคริยารา
ลูกต้องการนั่งแทบพระบาท ลูกปรารถนา ดื่มจากหาด อยากอิงงามแนบกายสัมผัส ฟังเสียงพระทัย รักนี้ลึกในใจ เกินกว่าลูกจะยืนไหว ลูกละลายในความสุข ที่ท่วมท้นหัวใจ ลูกต้องการนั่งแทบพระบาทลูกปรารถนาดื่มจากหาด อยากอิงงามแนบกายสัมผัส ฟังเสียงพระทัย รักนี้ลึกในใจ เกินกว่าลูกจะยืนไหว ลูกละลายในความสุข ที่ท่วมท้นหัวใจ ลูกต้องการนั่งแทบพระบาทลูกปรารถนาดื่มจากหาดอยากอิงงามแนบกายสัมผัส ฟังเสียงพระทัยหลังนี้ลึกในใจ เกินกว่าลูกจะยืนไหว ลูกละลายในความสุข ที่ท่วมท้นหัวใจ
ฮาลาบชิคุริยาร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 า พระองค์เจ้าข้าขอรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของพระองค์กับเราใหม่ ฮาลาบคุริยาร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 า ฮาลาบกุชิคุริยาราตะกาลาบกุริยานาชิคิเรราพระองค์เจ้าข้าขอให้เรื่องของเอโนคเป็นเหมือน เป็นเหมือนสิ่งที่หนุนใจเราพระองค์เจ้าข้า ฮาลาบกุริยาราราชิคิริยารารา ที่ว่าวันหนึ่งเราจะไปถึงจุดนั้น ขอพระองค์อวยพรทุกความตั้งใจของเราทุกคนในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ให้ทุกความตั้งใจสำเร็จในนามพระเยซู พระเจ้าไม่ให้มันเป็นแค่คำพูดสวยหรูหรือความตั้งใจลมๆแล้งๆอีกต่อไปพระองค์เจ้าค่ะ แต่ขอพระองค์ประทานฤทธิ์เดชที่จะทำให้เราทำสำเร็จด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระราชทานฤทธิ์เดชนั้นที่จะช่วยเราจนถึงวันที่พระองค์มารับเราไป ลูกฝากมอบทุกคน ที่นี่ในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ